ไม่คิดว่าวันนี้จะมาถึงในวันที่หนูทำหน้าที่ Miss Grand ลพบุรี 2024 ได้อย่างเต็มที่ ความฝันนี้มันเป็นความฝันหนึ่งของหนู ที่หนูไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริง จากที่คนเคยคิดอยากจบชีวิตตัวเองเพียงเพราะสิ่งบางอย่างทำให้หนูไม่อยากสู้ต่อไปหนูไม่อยากจะเจอหน้าใครแต่กลับต้องหยุดความคิดตรงนั้นก็เพราะว่าหนูมีความฝันค่ะ หนูเพิ่งมาค้นพบตัวเองว่าหนูก็มีความฝัน และคนที่เติมความฝันให้หนูได้นั่นก็คือพี่เลี้ยงของหนูค่ะ พี่โอ๊ตพี่บอมแม่โต้ความฝันนี้มันเติมเต็มสิ่งหลายๆสิ่งของหนูที่มันขาดหายไป เติมเต็มอะไรหลายๆอย่าง จากสิ่งที่ไม่ดีกลับกลายเป็นสิ่งที่ดีได้ หนูอยากจะบอกว่าหนูขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่โอ๊ตพี่บอมพี่โต้หนูโคตรดีใจที่ได้เจอพี่หนูรู้สึกว่าหนูโชคดีมาก การประกวดมิสแกรนด์ครั้งแรกแล้วทำให้หนูมงไม่ใช่สิ่งที่โชคดี แต่การที่โชคดีของหนูคือได้เจอพวกพี่ๆค่ะ สู้กันมาหลายอย่าง ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเกิดขึ้นจริงได้หนูต้องขอบคุณจริงๆนะ หนูอยากจะพูดให้มันไวๆนะคะ เพราะว่าอาจจะแบบ เวลามันน่าจะแบบว่านานมากแล้วอย่างเงี้ยค่ะ และอีกหนึ่งคนที่หนูอยากจะขอบคุณก็คือพ่อทุนทอง วันนี้ ชุดที่หนูใส่ พ่อทุนทองเป็นคนตัดให้ หนูขอบคุณพ่อมากๆเลยนะคะ ที่ ตัดชุดสวยๆให้หนูคอยมาดูแลหนูอยู่ตลอดเวลา เวลาที่หนูอยู่แกรนด์ใหญ่ พ่อมักจะบอกกับหนูเสมอว่า พ่ออาจจะไม่ได้มีทรัพย์กำลังเยอะ แต่พ่อสามารถเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปได้ก็คือการที่มาดูหนูในรอบแกรนด์ใหญ่ทุกรอบเลยค่ะ หนูขอบคุณมากๆเลยนะคะ และอีกหนึ่งคนที่หนูอยากจะขอบคุณ ก็คือพี่ท็อปและพี่น้ำตาลค่ะ ก่อนหน้านี้หนูมีเรื่องที่เครียดหนักมากกับพี่โอ๊ตกับพี่บอมพี่โต้ ว่าหนูจะ ไม่มีทรัพย์กำลังในการหาชุดใส่ในรอบชุดราตรี คิดอยู่ว่าจะเช่ากันดีไหม เพราะว่า อยากทำทุกอย่างให้มันเต็มที่มากที่สุด แต่ก็มีพี่สองคนที่หยิบยื่น โอกาสมาช่วยหนู หนูต้องขอขอบคุณพี่มากๆเลยนะ หนูดีใจที่ได้เจอพี่ แล้วก็ได้รู้จักกับพี่ ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ แล้วก็อยากจะขอขอบคุณทุกๆคนที่คอย ให้กำลังใจช่วยเป็นสปอนเซอร์ ขอบคุณ พี่จ๊ะจ๋าที่เป็นสปอนเซอร์ให้หนูตลอดเวลา เรื่องชุดขอบคุณพี่สูน้อยนะคะ แล้วก็ อยากจะขอบคุณครอบครัวของหนูค่ะ ที่ไม่เคยทิ้งหนูไปไหนเลย คอยให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลา หนูรักป๋ากับแม่นะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่าง หนูอยากจะบอกทุกคนว่า พี่เลี้ยงของหนูนั้นดีมากๆ ชุดที่หนูได้ใส่วันนี้ เป็นชุดจากพี่เลี้ยงของหนูทำขึ้นเองทั้งหมดค่ะ ว่าจะเป็น opening dance แล้วก็ swimsuit และอีกสิ่งหนึ่งที่หนูอยากจะขอบคุณก็คือหนูอยากขอบคุณตัวเอง ที่จากวันนั้น หนูคิดไม่ดีกับตัวเองมากๆ พยายามอดทนอดกลั้นทำทุกสิ่งทุกอย่าง ให้มีวันนี้ได้ หนูอยากจะขอทุกคน อย่าลืมหนูนะคะ Please don't forget me จีน นันทนาภรณ์ ดีสำโรง Miss Grand ลพบุรี 2024 ขอบคุณค่ะ
นันทนาภรณ์ ดีสำโรง มิสแกรนด์ลพบุร
และตอนนี้ครับพ่อชวนของเรานะครับก็มีช่อดอกไม้นะครับมามอบให้กับลูกสาวคนเก่งคนนี้ด้วย เป็นอีกหนึ่งกำลังใจ เป็นอีกหนึ่งพลังนะครับที่มอบให้กันตลอด แล้ววันนี้เธออยู่บนเวทีแห่งนี้ในนามของ Miss Grand ลพบุรี 2024 เป็นวันสุดท้าย แต่จะไม่ใช่วันท้ายสุดที่เธอจะเป็นหนึ่งในนางงามที่อยู่ในใจของชาวจังหวัดลพบุรีและคนไทยทั้งประเทศ และนี่คือยีน นันทนาภรณ์ ดีสำโรงครับ